สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นข่าวสารนะครับของทางนักร้องแล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ได้มาลาออกได้มาลาบอสบิ๊กอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นักร้องแล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วยนั่นก็คือน้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้ได้มาลาออกแล้วก็ลาบอสบิ๊กอย่างเป็นทางการ เพราะว่าล่าสุดเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับ ทางเพจค่ายโตเกียวนะครับ ทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้มีการโพสต์แบบนี้นะครับ ประมาณ 16 นาทีที่ผ่านมานะครับ บอกว่าไปลามาไหว้ชอปเปอร์ออกจากการเป็นศิลปินและแดนเซอร์ของค่ายนะครับ ก็คือพูดง่ายๆลาออกทั้ง 2 อย่างเลยนะครับลาออกทั้งการเป็นศิลปิน แล้วก็ลาออกจากการเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องชอปเปอร์เป็นทั้ง 2 อย่างนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับของค่ายโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการบอสบิ๊กขออำนวยพรให้ไปเจริญเติบโตในสิ่งที่ต้องการ ขอบคุณมากที่ร่วมสร้างสรรค์กับค่ายมา 1 ปีกว่าแฮชแท็กค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับติดตามน้องชอปเปอร์นะครับ ก็น้องน่าจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เพราะว่าล่าสุดก็เห็นมีการเปิดร้านนะครับ ขายลูกชิ้นด้วยประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดได้ง่ายนะครับ นักร้องแล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วย นั่นก็คือน้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะครับ วันนี้มาลาออกอย่างเป็นทางการ ลาออกทั้งการเป็นศิลปิน แล้วก็ลาออกจากการเป็นค่ายขอไปครับ ลาออกจากการเป็นแดนเซอร์นะครับของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ FC หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนเห็นก็ถึงกับช็อกเลยนะครับ เพราะว่าบางคนก็มองว่าไม่คิดว่าน้องชอปเปอร์จะลาออกนะ คิดว่าจะอยู่กับบอสบิ๊กประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนนะครับก็มีเหตุผลนะครับ ก็เคารพการตัดสินใจของทางน้องคอปเตอร์ขออภัยครับของน้องชอปเปอร์นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้น้องชอปเปอร์ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เลือกนะครับ วันนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ